นี่คือท่าเรือโบราณอ่ะ
ท่าเรือ เป็นท่าเรือโบราณทั้งหมดของตลาดนานาชาติที่อยู่ในนี้หมด
อ่าแถวนี้ท่าเรือโบราณทั้งหมดอ่า
นะเมื่ออยู่ในนี้หมดเนี่ยครับ
อ่า
เรือจะต้องมาติดต่อ แต่เนื่องจากว่าเขตตรงนี้เนี่ยมันเป็นเมืองภูเก็ต เมืองภูเก็ตเดิมบ้านก็แก้วนั้น
ใช่ใช่
เป็นเมืองภูเก็ตเพราะฉะนั้นท่าล่างเนี่ยไม่มีทางออกท่าล่างไม่มีทางออก
อ่า
ที่จะออกเลติดต่อกับพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องห้าทางที่จะกระทำการเพื่อให้ออกกับกับตลาดนี้ได้ไอ้นั่นเป็นตัวประสงค์หนึ่งประสงค์ที่สองถ้าข้องคุณประสิทธิ์ที่อ้างว่าถูกต้องจริงว่าเข้าลูกนี้ หรือเข้าลูกนี้ก็ตามแต่แต่เข้าลูกนี้ยิงไปไหนก็ไม่ได้เนี่ย
อืม อืมเตียแล้ว
ไม่แห้งไปไหน
อืม
แต่แต่ปล่อยมันมีแต่เข้าลูกนั้น
อ่าถ้ารุ่นนี้โอเค
เข้าลูกนั้นยิงไปไหนอะโรงเรียนก็ยังไม่ถึงเลย
อืม
โรงเรียนในเรามามาเดียวอะ
อืม
ยังยิงไม่ถึงเลยแต่ทีนี้เมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเมืองท่าล่างมีจริง เมืองท่าล่างต้องอยู่ไกลกับบ้านปักกีดแถวๆนี้นั่นตัวนึงนะส่วนบ้านปากคลอกนี่ผมบอกแล้วปากคลอกเนี่ยมันลั่งจากจาก
ต้องเกิดขึ้นหลังศึกแล้วถึงเรียกว่าป่าคอกทุกตองทุกตองนี่เข้าใจ
ลั่งซึกแล้วต่อมันที่กำมาปากคลอกได้มันจะไปเรียกก้อนไม่ได้
เข้าใจ
มันเกิดมาจากเหตุการณ์ถูกไฟ
เพราะนั้น
เหตุการณ์ฉาย
ไหม้
เอ่อปากคลอกก็เลยเป็นเมืองลั่งจากที่เกิดซึกทะล่างแตกแล้วอ่าทีนี้ก็คือสิ่งที่อย่างค้างอยู่ในวันนี้
อ่า อ่า
เมืองไม่ไม่ได้บ้านเขียนไม่ได้
ไม่มีใครแกะอาจารย์แกะอีกไหมอาจารย์เขียนใหม่สักเรื่อง
ไอ้ไอ้นี่ต้องเขียนไหม
ไม่ไม่
เพราะว่ามันไม่มีใครขยายความต่อจากนั้นเลย
ยังยังยังไม่ครูจะเขียนก็ต่อเมื่อหลักฐานชัดเจน
มันไม่มีโบราณ
ตอนนี้ยังไม่มีถึงครูถึงอยากไป
มันไม่มีโบราณวัตถุ
British Museum มากเนี่ย
ขอไปดูว่าเผื่อจะมีเอกสารอะ
อยากไปจังเออ เสียตังค์เองก็ได้ไม่เป็นไร แต่อยากดู
อังกฤษอะนะอังกฤษอะนะ
อังกฤษ
ได้อยู่ได้แต่การที่มันไม่เปิดอะ
เนี่ยแต่มันน่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ
ครูอยากไปจังอยากไปถามมิเอ่อเจ้าหน้าที่ว่า จดหมายเหตุเกี่ยวกับเมืองสยามเนี่ยนะ
เขียนเมลไปได้ไหมคะอาจารย์ส่งเมลไปก่อนได้ไหม
เอ่อจากเมืองสยามเนี่ยมันมีอีกบ้างไหมที่นอกเหนือจากที่ ไอไอไอ
เอามาเอากลับมา
คุณอ้วนสุรกุลเอามาแล้วเนี่ย
น่าจะมีนะหนูว่าเขาก็ตอนนี้
ทีนี้ครูอ้วนก็พยายามหาว่ามีใครที่ครูรู้จักที่ไปเรียนอังกฤษถามไอ้หญิงไอ้หญิงว่ามันรู้จักคนนั้นพอถามมันไปมันก็เงียบ
เออ มันเอาแล้ววันที่สิบสองเนี่ยอาจารย์ว่าว่างไหมคะไอ้หญิงมันจะทำบุญที่วัดม่วงว่าชวนอาจารย์ด้วย
อ๋อ
จะไปแจกของให้กับคนพิการคนอะไรวัน.